จะเรียนคริปโตต้องเรียนกับตัวจริงเท่านั้นครับ และจะน่าตื่นเต้นที่สุดเมื่อก.ล.ต.สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ได้เปิดหลักสูตรการเรียนรู้เรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเลยนะครับ โดยการเชิญผู้ที่เป็นตัวจริงที่สุดของวงการสินทรัพย์ดิจิทัลไทย มาสอนในรูปแบบออนไลน์ เรียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย โอ้โห มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเหรอ จริงสิครับ ในคอนเซปต์รู้ลึกลดเสี่ยงเรียนสนุกในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลกับก.ล.ต. Crypto Academy วันนี้ผมดุยพงศ์สุขครับ มาแบไต๋ทุกสิ่ง ก.ล.ต. Crypto Academy เข้าได้ผ่านเว็บไซต์นี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี คริปโตแอคาเดมี่ ดอท คอม คุณผู้ชมครับเว็บไซต์นี้ใช้งานง่ายมากๆนะครับ คุณจะเข้าเว็บนี้โดยการสมัครสมาชิกหรือไม่สมัครสมาชิกก็ได้นะครับ เว็บไซต์นี้จะมีแบบประเมินให้เราได้ทำเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ว่าเราเนี่ยเหมาะกับการลงทุนในตลาดคริปโตหรือไม่ฮะจะเรียกว่า ซี คิว ถ้าโลกนี้จะวัดเชาวน์ปัญญาว่า ไอ คิว นะครับ เรามี ซี คิว ครับ Crypto Quotient นี่เข้าไปทำแบบทดสอบได้เลย หลักสูตรนี้จะมี สี่ คอร์สด้วยกันนะครับ เมื่อจบแต่ละคอร์สก็จะมีแบบทดสอบให้ทำนะครับ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดก็จะถูกย่อยให้เข้าใจง่ายที่สุด แล้วก็เรียนสนุกที่สุด โดยตัวจริงของผู้ที่อยู่ในแวดวงสินทรัพย์ดิจิทัลประเทศไทยนะครับ เมื่อเรียนจบแล้วคุณยังสามารถรับใบรับรองเอาไปอวดเพื่อนๆได้ จะมีใครที่มาสอนพวกเราได้บ้าง เราไปพบตัวจริงเขาเลยครับ และขณะนี้เลยนะครับ เราอยู่กับตัวจริงเสียงจริงของวงการสินทรัพย์ดิจิทัลไทย มากองรวมกันตรงนี้ ผมและภูมิใจก.ล.ต.สามารถร่วมรวมพวกเขามานั่งรวมกันได้นะครับ ทุกคนที่อยู่ในวงการผมมั่นใจว่าคุณหน้าคุณตาทั้งสี่ท่านอยู่แล้ว แต่นี้ถ้าเป็นคนใหม่ เป็นนักลงทุนหน้าใหม่หรือผู้สนใจที่จะเข้ามาเนี่ยวันนี้ก็ต้องทำความรู้จักทั้งสี่ท่านหน่อย ฉะนั้นคำถามแรกเลยนะครับ เล่นเหมือนเกม ผมให้เวลา สอง นาทีช่วยขายคอร์สหน่อยก็คืออธิบายให้ฟังว่าจะมาสอนอะไรในหลักสูตรก.ล.ต. Crypto Academy นี้นะครับ ท่านแรกนายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทย และ ซี อี โอ จาก BitCash พี่บิดสุภกฤษบุญศาสตร์ สวัสดีครับ
ผมเชื่อว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจที่ลงลึกในแต่ละด้านเนาะส่วนใหญ่ก็จะให้ผมเนี่ยเป็นคนปูพื้นฐานก่อน
ครับ อ่า
ถ้ามาเรียนกับผมเนี่ยก็จะได้เข้าใจ basic พื้นฐานนะครับว่า
อืม
ความต่างของคริปโตเคอเรนซีคืออะไรบล็อกเชนคืออะไรนะครับเราจะได้เข้าใจว่าโทเค็นคืออะไร
ครับ
แล้วเข้าใจเรื่องของวิธีการเลือก Exchange สมมุติว่าเราจะไปใช้เนี่ยมันจะมีตลาดสำหรับซื้อขายอ่า Exchange เนี่ยคืออะไรแล้ว
อืม อืม
Exchange แต่ละแต่ละที่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง Exchange ข้างนอกประเทศข้างในประเทศมันมีความเสี่ยงแตกต่างกันยังไง รวมไปถึงคุณจะได้เข้าใจ
อืม
wallet แต่ละประเภท
ครับ
แล้วก็
อ่ากระเป๋าใช่ไหม
กระเป๋านะสำหรับ
กระเป๋าที่จะเอาไว้เก็บเหรียญต่างๆเนี่ย
เก็บ ถูกต้องถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้ก่อนที่จะไปลงลึกในแต่ละท่านที่จะมาอธิบายถัดจากผมไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วใน
อืม
part แรกที่ผมเข้ามาเล่าเนี่ย
ครับ
หลักๆเลยเนี่ยก็คือ คุณจะได้เตรียมความพร้อม warm up นะครับ
ครับ ครับ
ปรับเรื่อง mindset ปรับเรื่องวิธีคิด ปรับเรื่องพื้นฐานเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่คุณจะเข้าไปสู่แต่ละท่าน
โอ้เยี่ยมเลย
ซึ่งลงลึกในแต่ละเรื่องในแต่ละที่ที่ตัวเองถนัดเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
นี่ นี่นี่ท่านที่สองนะครับ กรรมการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทย และ เอ็ม ดี ฉลก ดอท คอม ด้วยนะครับ คุณตั้มพิริยะสัมพันธรักษ์ สวัสดีครับ
สำหรับส่วนของผมเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นะฮะแต่ว่าจะไม่ได้พูดถึงในแง่มุมมองของการเทรดการเก็งกำไรมากนัก
อืม
เราจะพูดถึงที่มาที่ไปวัตถุประสงค์นะฮะเจตนารมณ์ของ
ฮะ
Bitcoin ซาโตชิ นากาโมโตะ
อืม
ประวัติศาสตร์ของมันไปจนถึงเรื่องของวิธีการทำงานนะฮะ Proof of Work คืออะไรนะการแก้ปัญหา Byzantine Generals Problem คืออะไร อาจจะมีศัพท์เทคนิคเยอะนิดนึงนะฮะต้องบอกว่าทางรอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่กอลอตอจัดคำถามมาค่อนข้างลึกมาก
อืม ครับ แล้วฮะ
ถามมาก็ตอบไป
อ่า
นะครับแต่ว่าก็จะให้ได้เข้าใจถึงว่ามันทำงานยังไง มันมีที่มายังไง
ครับ
แล้วทำไมมันถึงสามารถเรียกว่าสามารถดำรงชีวิตอยู่มาได้ตลอด สิบสาม สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
อื มนี่พูดถึง
นะครับ
Bitcoin นะ
พูดถึง Bitcoin แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราพูดถึงเทคโนโลยีเบื้องหลัง
นี่
พูดถึงบล็อกเชนนะฮะพูดถึงในส่วนของ
ครับ
mining พูดถึงส่วนของ hashing อะไรพวกนี้เพื่อให้เข้าใจความเกี่ยวโยงกันของของปัจจัยต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้กล่าวไปถึงเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องของพัฒนาการในอนาคต
อืม โอ้ นี่
นะฮะการแก้ไขปัญหา
นี่
scaling problem ของ Bitcoin นะฮะ
ว้าว
พวก Lightning Network พวกการทำไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาการการใช้งานสำหรับเป็น payment system ทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็
นี่
สี่ สาม สี่ ตอนเต็มนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าน่าจะปูพื้นได้ให้พอเข้าใจแล้วนะฮะเข้าใจแบบรวบรัด
โอ้โห นี่ ฮะ
ว่า Bitcoin Cryptocurrency ที่มาที่ไปการทำงานของมันคืออะไร
ครับ ท่านที่สามครับ ซี อี โอ ของ เอ วา Advisory นะครับ คุณนิรันดร์ประวิทนาสวัสดีครับ
ผมก็จะต่อยอดไปว่าหลังจาก Bitcoin เนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีบางอย่างบนบล็อกเชนที่เราเรียกพวก Smart Contract
อืม
มันก็ต่อยอดออกมาเป็นพวกเขาเรียก Decentralized Finance คือระบบการเงินแบบใหม่
อ๋อ ไร้ศูนย์กลาง
ซึ่งมันก็มีทั้งข้อจำกัดข้อดีข้อเสียต่างๆเราก็มาเล่าประวัติ
อ๋อ
ผมก็ยังคงเน้นประวัติศาสตร์เหมือนกันเราประวัติศาสตร์ว่าทำไมที่มาที่ไปจาก
อ่า
Bitcoin มาถึง Smart Contract มันเป็นยังไง เครือข่ายบล็อกเชนต่างๆ
เยี่ยมเลย
อย่างเช่น Ethereum
อ่า
Decentralized Finance ต่างๆ ที่มันเริ่มมีให้บริการมา ไม่ว่าจะเป็น Decentralized Exchange หรือ Lending Platform หรือ
ครับ
Synthetic Asset ต่างๆนะครับ
ว้าว
แล้วก็จนหลังๆ ก็เริ่มมีฮิตของใหม่ๆ อย่าง เอ็น เอฟ ทีหรือ Metaverse นะแต่โดยมากแล้ว
อ่า นี่ สินทรัพย์แบบทดแทนไม่ได้นี่นะ
ฮะ
เอ็น เอฟ ที นี่ก็กำลังฮิตเลยนะ
ใช่ อืม
งานศิลปะอะไรต่างๆถูกมิ้นเป็น เอ็น เอฟ ที ขายกันได้อย่างมากมาย
ก็โดยมากส่วนใหญ่จะเล่าในเชิงประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปนะแล้วก็หัวใจสำคัญที่กอลอตอค่อนข้างเน้นย้ำมากๆที่
ครับ ครับ
concern เราพยายามจะบอกเล่าความเสี่ยง หลายคนมองโลกสินทรัพย์ดิจิตอลในแง่ดีมากๆซึ่งเราก็พยายามจะ
โอ้ ถูกต้อง
balance ให้เขาเห็นว่า
อ่า
สิ่งที่น่ากลัวคืออะไร
อ่าดี
Decentralized จริงไหม
ดีดี
และความเสี่ยงมันมีอะไรบ้าง
และท่านที่สี่ท่านนี้เป็นนักลงทุนนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพจ I Learn a Lot ด้วยนี่ คุณแชมป์กิตติทัศน์เบญจเจริญทัศน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใน part ผมเนี่ยจะเป็น part ที่เป็นเกี่ยวกับการลงทุน pure ๆเลยครับคือจะจะมาสอนตั้งแต่การตั้ง
ครับ
mindset ของนักลงทุน การแบ่งแยกย่อยประเภทนักลงทุนว่าจริงๆมันมีแบบไหนบ้าง
อ่า
แบบระยะยาว แบบระยะสั้น แบบที่เป็นเก็งกำไรอย่างเงี้ยมีการแบ่งประเภทให้ดู เพราะว่าบางคนเข้ามาในตลาดอะครับยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเลย
ว้าว
จุดประสงค์เป้าหมายเขายังไม่ชัดเจน ตรงเนี้ยผมจะพามาไกด์หาเป้าหมายก่อน
อ่า
ว่าเป้าหมายต้องเป็นประมาณไหน
จุดประสงค์หลายคนบอกเล่นตามเพื่อน เห็นเพื่อนเขาเล่นแล้วได้อยากได้บ้าง
<laughs> ไม่
อันนี้คุณจะจำแนกให้ว่าเขาจะมีวัตถุประสงค์แบบไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ แต่จริงๆอ่ะต้องบอกว่าจุดประสงค์ในการลงทุนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะเวลาเข้ามาเนี่ยถ้าเรารู้เป้าหมายหรือ
อืม
goal ชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจะหาวิธีการเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้นได้แบบแบบเป็นแบบแผน
อ่า อ่า
ถ้าไปแบบสเปซสปะครับบางทีมันก็ไม่สามารถจะจะเขาเรียกว่าอะไรดี มันก็เหมือนเป็นดวงซะส่วนใหญ่เนาะก็อาจจะไม่ใช่แบบ
เข้าใจละ
method ที่แบบดีเท่าไหร่
อ่า
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีพูดถึงเรื่องการกระจายความเสี่ยงนะครับการ diversify ต้องแบ่งพอร์ตแบบไหนบ้าง
อืม
นักลงทุนที่แบบรับความเสี่ยงได้ต่ำแบ่งพอร์ตประมาณไหน
ครับ อืม
รับความเสี่ยงได้เยอะแบ่งพอร์ตประมาณไหน
อืม
ก็จะมีแบ่งแยกย่อย
ครับ
แล้วก็พูดถึง asset จริงๆ ไม่ได้พูดถึงแค่ asset ที่เป็นคริปโตครับ
ครับ
จะพูดถึง asset ทุกประเภทเลย แบ่งมาเลยว่าอันไหนต่ำอันไหนเสี่ยงต่ำอันไหนเสี่ยงกลางอันไหนเสี่ยงสูงใช่ครับ
อ่า เยี่ยม
จะแยกย่อยให้หมดเลยครับ รวมไปถึงนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็น part ที่เป็น mindset ก่อน แล้วพอ part จบ
อืม
part mindset เสร็จปุ๊บจะมีในส่วนของพวกการดูกราฟแบบพื้นฐาน
ว้าว
ที่อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือให้ได้เรียนไปเพื่อเป็นพื้นฐานครับ เรียนไปเป็นพื้นฐานเพื่อสมมุติว่าคุณจะนำไปต่อยอดก็ได้
อืม
แต่ผมจะเน้นย้ำในเสมอในคอร์สครับว่าเป็นพื้นฐาน
ที่แน่น
เวลา ใช่เป็นพื้นฐานก่อน
อ่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วการจะเอาไปใช้ในการลงทุนจริงอ่ะคุณจะต้องเอาไปฝึกฝนเอาไปดูต่อเอาไปต่อยอดต่อ
อืม ฟังดูแล้วผมรู้สึกดีใจ ดีใจว่าคุณผู้ชมและสังคมไทยทั้งหมดกำลังจะมี เขาเรียกว่าเป็นชุดความรู้สำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีเพื่อต่อจากนี้ไม่ได้ว่าเขาว่ามา อ่า แต่เราจะมีความรู้ชุดพื้นฐานนะครับ เป็นประวัติศาสตร์วงการด้วยนะ แล้วก็ปูฐานให้แข็งจริงๆ
มันก็เหมือนกับการที่เรากลั่นเอาประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ย
ครับ
มาขมวดให้อยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมให้คนที่เริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผ่านหูผ่านตาผ่านกระบวนการตกผลึกทางความคิดในช่วงคอร์สอันเนี้ยอย่างน้อยมันก็มีอะไรที่ทำให้เป็นตัวที่กระตุกต่อมสติขึ้นมาว่าอ๋อจะทำอย่างนี้เออพี่เขาเคยพูดอย่างนี้นะอะไรเงี้ยอ๋อไอ้เรื่องนี้มันคืออย่างนี้นะเวลาฟังข่าวเขาจะได้ฉุกคิดนิดนึงว่า
ฮะ อา อา ครับ ครับ
ไม่ได้ถูกข่าวเนี่ยลากจูงอารมณ์ให้ไปทำตามอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย้
โอ
มันคือเรื่องที่ผมคิดว่าอันนี้คือความต่างตรงที่ว่า
นี่
มันถูกขมวดมาให้ในกรอบหรือในเฟรมระยะเวลาที่เหมาะสมกับคนที่จะเริ่มต้น
ต้องแจ้งจริงๆว่าแน่นอนว่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างละเอียดมาก
ครับ
นะฮะอย่างเวลาผมจัดรายการเนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องบางทีเราใช้เวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงบางทีก็หลายตอนต่อกัน
อืม ใช่
ออพอขมวดเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะอย่างน้อยก็จะได้เป็นวิธีการที่เรียกว่าให้ list และในสิ่งที่ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องไหนเราอยากจะเราอยากจะเขาเรียกว่าติดตามติดต่อลงไปเจาะลึกในเรื่องไหนเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมีช่องทางที่สามารถติดต่อได้
เยี่ยม
มีช่องทางที่สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้อย่างน้อยเป็นคล้ายๆแผนที่อันแรกที่ที่เขาจะได้รับไป
อ่า
สิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะให้ให้นักลงทุนเข้าใจคือเรื่องของความเสี่ยง
ครับ
มากเป็นพิเศษ คือเราจะเห็นว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมามีแต่คนบอกเรื่องโอกาสโอกาสโอกาสเต็มไปหมดเลย
ใช่ สิบ บาทก็ลงทุนได้อย่างเงี้ย โอ้โห มันบางทีมันก็น่าเครียดเหมือนกันนะ
โดยที่ความเสี่ยงเนี่ยไม่ค่อยได้ถูกโฟกัสมากนักนะ
อืม
คอร์สนี้ทางผมเองก็พยายามจะโฟกัสในเรื่องของความเสี่ยงเพื่อ balance ให้นักลงทุนเห็นทั้งสองด้าน
อย่างคอร์สเนี้ยนะครับมันจะเป็นการเรียบเรียงมาให้หมดเลย
อืม
เรียบเรียงมาตั้งแต่แบบพื้นฐานจนมาถึงแบบอ่าคุณพอจะไปแบบเริ่มลงทุนได้เลยครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออมันมันดีอย่างนี้ประหยัดเวลาไม่ต้องไปเปิดหาหลายที่ดูตรงนี้ให้จบก่อนแล้วคุณค่อยไปต่อยอดคุณจะฟังรู้เรื่องแหละ
คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องเตรียมอ่ะคือเรื่องเรื่องจิตใจนี่แหละ เพราะว่าวิธีการคิดหรือ mindset เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเปิดรับอะไรใหม่ๆพวกนี้
อืม
ผมคิดว่าคุณไปเตรียมตัวเรื่องของศัพท์หรืออะไรก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรมากนัก สู้มาฟังเราแล้วก็แล้วก็ถ้าเจอคำศัพท์อันนี้เราค่อยไปขยายความต่ออาจจะดีกว่า
ครับ อา
อ่าผมคิดว่าไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปหาคำเพราะว่ามันมันกระจายมาก
เห็นด้วย ครับ
และเสียเวลาที่คุณจะไปเตรียมตัวหาคำศัพท์สู้มาฟังเราไปเลย
อา
ผ่านหนึ่งรอบไม่เข้าใจก็ฟังอีกรอบหนึ่งฟังสักสามรอบผมเชื่อว่าเข้าใจนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องคำศัพท์
อา อา โอ้โฮ
ภาษาไม่ไม่ตรงกันแต่ว่า
อา
เราเริ่มค่อยๆฟังบ่อยๆจนมันคุ้นหูจนเราเริ่มที่จะพอเข้าใจเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นทางที่ดีที่สุดทางลัดทางตรงที่ที่ง่ายที่สุดใจขอให้พร้อมแค่นั้นแหละว่ามันอาจจะยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะศึกษาเพื่อหาโอกาสแล้วก็วิธีการที่ลดความเสี่ยงง่ายสุดก็คือช่องทางนี้แหละที่ที่ผมอยากจะบอกเพราะฉะนั้นคุณมาถูกทางแล้วถ้าคุณดูวิดีโอนี้คือคุณมาถูกทางแล้วก็มาเรียนเถอะมันไม่ได้มันไม่ได้เสียตังค์นะแค่
นี่นี่ ครับ อืม อา
dedicate เวลาซึ่งอาจจะแบบว่าอุทิศเวลาซึ่งอาจจะไม่ได้แบบวันหนึ่งอาจจะแบ่งมาสักหนึ่งชั่วโมงอ่าเราติดต่อกันไปสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ผมเชื่อว่าความรู้ที่พอกพูนเนี่ยคุณคุณได้แน่นอน
นี่อุทิศหน่อย นี่ ครับ โอ้โฮ สุดยอดนะครับ
ผมมองว่าสำหรับคนที่เข้ามาลงทุนในในในพื้นที่ในวงการนี้ใหม่ๆเนี่ยบางทีไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนนะฮะ
อืม
ถ้าคนที่ฟังรายการผมเป็นประจำเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อยู่มานานคนที่เข้าใจมานานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีการเล่าเรื่องแบบหนึ่งเรื่องบางเรื่องที่ง่ายๆบางทีเราก็จะข้ามไป
อืม อืม อืม
แต่สำหรับในกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะพยายามย่อยให้สำหรับมือใหม่
นี่
เข้ามาเข้าใจได้ง่ายเพื่อที่จะได้เริ่มต้นอย่างมีภูมิต้านทาน
เรื่องการเตรียมตัวมาก่อนผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ต้องการมากนักอย่างที่ทุกท่านบอกว่าเราค่อนข้างปูพื้นฐานอยู่แล้วแต่ผมอยากเน้นย้ำคือหลังจากเรียนมากกว่า
อืม อา เออ
เพราะหลังจากเรียนแล้วเนี่ยผมผมเชื่อว่าคนที่มาใหม่มากๆเลยแม้เราพยายามทำให้มันเรียบง่ายที่สุดเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างที่มันค่อนข้างมีความซับซ้อน
เหรอครับ?
คุณอาจจะจับประเด็นได้ เจ็ด สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่หลังจากที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยคุณจะมีช่องทางที่คุณจะไปขยายความหรือทำความเข้าใจหรือหาความรู้ต่อมากมายนะเราเรามองว่าตรงนี้มันเป็นการปูพื้นฐานที่
อืม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อืม
ทำให้คุณพอจะ catch up ประเด็นต่างๆ ได้บ้าง
อ่า
แล้วคุณก็ไปต่อยอดขวนขวายเพิ่มเติม
ฟังทุกคนตอบมาแบบนี้ผมปลื้มเลย ผมปลื้มใจแทนสำนักงานกลตนะครับ ที่ได้ตัวจริงเสียงจริงของวงการมาสร้างสรรค์ความรู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงให้สังคมได้มาก เพราะว่าความรู้เท่านั้นที่จะนำไปสู่การลงทุนที่ถูกต้องได้นะครับ และวันนี้ดีใจที่กลตนะครับได้ตัวจริงเสียงจริงเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเพื่อให้ได้สิ่งที่เราเรียกว่ากลต Crypto Academy ย้ำอีกทีหนึ่งเว็บไซต์นะครับเข้าได้เดี๋ยวนี้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี คริปโตแอคาเดมี่ ดอท คอม ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนเริ่มเรียนกันได้เลย ก่อนจากกันไปนะครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขดีใจที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และขอฝากสโลแกนนี้เลย รู้ลึกลดเสี่ยงเรียนสนุกกับกลต Crypto Academy ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เย้ เข้ามาเรียนกันนะ